สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องตัว dryer นะครับ dryer ที่อยู่ในระบบปรับอากาศ นะครับ เราที่เป็น ช่างเครื่องปรับอากาศที่เป็นช่างซ่อมช่างเทคนิค หรือว่าผู้ใช้งานเอง เราทราบกันดีว่า ความชื้นที่อยู่ในระบบปรับอากาศเนี่ยมันเป็นศัตรูตัวร้ายสำหรับการ ทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวการ เปลี่ยนตัว dryer แล้วก็ ดูเรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ผมก็เลยจะชวนคุยว่าตัว dryer เนี่ยมัน มีหน้าที่อะไร จริงๆแล้วหน้าที่ของมันเนี่ยเราพอที่จะสรุปได้สองประประการด้วยกันก็คือ ก็คือหน้าที่หลักของมันก็คือกรองความชื้นแหละครับ ความชื้นที่ปะปนอยู่ในสารทำความเย็นนะครับ แล้วก็ กรองสิ่งสกปรกหรือสิ่งที่ปนเปื้อนเป็นอนุภาคเล็กๆที่ปะปนหรือปนเปื้อนอยู่ในสารทำความเย็น นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่เรียน ช่วงก่อนหน้าก็คือว่าไอ้ตัวความชื้นเนี่ยมันเป็นศัตรูตัวฉกาจของการทำความเย็นการระบบปรับอากาศนะครับ เพราะว่ามันจะทำปฏิกิริยา แล้วก็ทำลายชิ้นส่วน กัดกร่อนชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับ เพราะในระบบก็มีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ ระบบปรับอากาศนะครับ ไม่ว่าท่อทางหรืออุปกรณ์ต่างๆก็ผลิตขึ้นมาจากโลหะ เรื่องของการทำปฏิกิริยากับน้ำมัน หรือว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่มีหน้าที่หล่อลื่น ลดความร้อนในชิ้นส่วนภายในของคอมเพรสเซอร์ที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะนั้นเมื่อความชื้นไปทำปฏิกิริยากับน้ำมันเนี่ยก็จะเป็น ทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนในการหล่อลื่นก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับ แล้วอากาศเนี่ยมีชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นรูเล็กๆอยู่ เช่นที่ expansion valve ที่มีท่อ equalizer เนี่ยถ้าความชื้นที่อยู่ในสารทำความเย็นแล้วก็ ไปเจอกับอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์องศาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ไปอุดตันอยู่บริเวณท่อทางต่างๆทำให้ระบบปรับอากาศก็ทำงานที่มีประสิทธิภาพลดน้อยถอยลงไปนะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวกรองความชื้นเนี่ยมีหลายหลาย หลายแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว dryer ของรถบัส ตัว dryer ของรถห้องเย็น ตัว dryer ของ รถยนต์นะครับดูดความชื้นที่อยู่ในระบบ ระบบ ปรับอากาศที่นิยมใช้กันทั่วไปเมื่อก่อน ถ้าเป็นน้ำยาชนิด อาร์ สิบสอง ก็จะเป็นซิลิก้าเจล ซึ่งปัจจุบันเราเลิกใช้ไปแล้วนะครับ เพราะมันทำลายชั้นบรรยากาศ แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนมาใช้เป็น ซีโอไลท์ ซีโอไลท์ หรือ desiccant ในสารทำความเย็นชนิด อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ แต่ปัจจุบันเนี่ยมี สารดูดความชื้นชนิดใหม่เรียกว่า molecular sieve molecular sieve เนี่ยเป็นสารที่ดูดความชื้นแบบมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือ มันจะล้อกับพื้นที่ ของตัวเม็ดที่จะดูดความชื้นอยู่ในระบบเนี่ยนะครับสารดูดความชื้นที่เป็น molecular sieve หนึ่งกรัมเนี่ย เทียบเท่ากับพื้นพื้นผิวของสารดูดความชื้นประมาณเจ็ดร้อยตารางเมตร เพราะฉะนั้น มันก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดจับความชื้นและกรองสิ่งสกปรกได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ molecular sieve เนี่ยมัน สามารถจะดูดจับความชื้นได้ในทุกสถานะของสารทำความเย็นไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือเป็นของเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้ใส่ใจเรื่องการ เปลี่ยน dryer ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วอย่างเช่น ผู้ผลิต เครื่องปรับอากาศเนี่ยเขาจะแนะนำว่าทุกๆหนึ่งปีก็จะควรจะเปลี่ยน ตัว dryer สักหนึ่งครั้งนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการพูดคุยเรื่อง dryer นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะครับ ขอบคุณครับ